วันนี้นะครับผมมีปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับผู้ใช้รถ Fortuner โดยเฉพาะรถที่มีอายุ หลายปีแล้วนะครับ เพื่อนๆบางคนเมื่อซื้อรถยนต์มือสองโดยเฉพาะรถยนต์ Fortuner เนี่ยก็จะเจอปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับก็คือ ปัญหาพวงมาลัยสั่นนะครับก็คือปัญหาเนี้ยมันเกิดจาก หลายจุดนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องไปเช็คแต่เท่าที่ผมเคยเจอมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เจออยู่ก็คือเจ้ายางกันโคลงนะครับมันเสื่อมสภาพมันฉีกขาดหรือว่ามันทรุดนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยทำการซื้ออะไหล่มานะครับในราคาห้าร้อยกว่าบาทนะครับหนึ่งคู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาดูค่าใช้จ่ายกันว่ามันจะ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเปลี่ยนตรงไหนนะก้มลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกอย่างที่เปลี่ยน นะครับ ครับ มีเหล็กกันโคลงนะครับวิ่งอยู่นะครับ เหล็กกันโคลงครับอยู่แล้วก็มาอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ตอนถอดก็มีน็อตแค่สองตัวนะครับ ก็จะมีน็อต ตรงนี้นะครับ ก็ด้านหลังสองตัว อันนี้ก็เป็นสภาพ ลูกยางตัวเก่านะครับที่ติด รถมานะครับรถผมมีอาการพวงมาลัยสั่นนะครับแล้วก็เป็นมากจนถึงขั้นที่ ผมไปเปลี่ยนล้อแม็กนะครับแล้วก็ ตั้งศูนย์ต่างๆนะครับ ก็ไม่หายนะครับสุดท้ายมาเจอว่าเจ้าลูกยางตัวนี้มันสึกนะครับ แล้วก็ล้อทางด้านขวาทางด้านซ้ายเนี่ยมันสั่นนะครับอาการสั่นของล้อด้านซ้ายเนี่ยเมื่อถอดตัวลูกยางกันโคลงหน้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่ามัน มันฉีกขาดนะครับ ครับ ลักษณะของเดิมเนี่ยมันฉีกขาดนะครับผม ครับ อาการมันเป็นแบบนี้แล้วก็เห็นไหมครับรูมันไม่กลมแล้วมันเฟิกแล้ว ครับเนื่องจากมันฉีกขาด ส่วนทางด้านขวาเนี่ยอาการสภาพก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็เสียทรงละคือยางเนี่ยมันหมดสภาพแล้ว นะครับ